ใครจะแน่กว่ากันฮะมาบัวขาวเดินเข้าหาครับย่องย่องเข้าหาฮะย่องเข้าไปต่อยครับเสียบเข่าครับโอ้โหต่อยครับมาโอ้โหจังหวะเสียบครับ โอ้ยเสียบเข่าซ้ายครับท่านผู้ชมมา สะเทือนฮะ นี่ฮะตีครับโอ้ยเดินเข้าไปตีครับบัวขาว โอ้ถีบครับโอ้ถีบนะฮะยี่หลงครับมา บาทาลูกพักครับบัวขาว นี่ฮะตีมาพักหน้ายี่หลงไว้ก่อนนะฮะเสียโอ้ต่อยครับ มา เดินเข้าหาครับบัวขาว จังหวะเตะขวาครับโอ้ยมา แกรับครับยี่หลง มา ถีบออกครับสวยฮะมา จังหวะเตะไม่ล่วงนะครับตอนนี้เตะคืนครับต่อยคืนครับบัวขาว มา ต่อยโอ้ยดักลูกซ้ายสวยครับ ยี่หลงยังทนได้นะครับโอ้โหแข็งจริงฮะ ดูครับเสียบเข่าครับ มา จังหวะออกอาวุธยังหนักๆเน้นๆนะครับโอ้โหต่อยซ้ายครับตัวครับถีบยอดหน้าแล้วครับมา เตะขวาอีกทีครับบัวขาว โอ้ยเสียบเข่าครับสะดุ้งครับดอกนี้ครับโอ้ยเข่าซ้ายครับท่านผู้ชม มา เป่าปากครับยี่หลงโอ้โหยังไงฮะ ตีครับอุ้ยดักขวาครับบัวขาวสวยตีครับอุ้ยเข่าซ้ายฮะมา เอา อุ้ยต่อยครับเสียบอุ้ย โอ้โหเตะซ้ายอีกทีครับดูครับ จังหวะออกอาวุธบัวขาวหนักๆเน้นๆนะฮะ หมดยกที่2ครับหมดยกที่1ครับมาดูเกมยกที่2ต่อนะครับมาโทษทีฮะมากำลังมันฮะ อุ้ยเตะซ้ายทักทายบัวขาวครับยกที่2เตะขวาคือบัวขาวคืนด้วยแข้งขวาฮะมา ถีบยอดหน้าอีกแล้วถ้าโอ้โหตีในพักหน้ายี่หลงไหมครับเสียบเข่าขวาครับสวยครับบัวขาวถีบได้แล้วครับท่านผู้ชมมา มันต้องลูบหน้ากันบ่อยๆครับ จังหวะ เดินเข้าหาครับบัวขาว นี่ครับ ดุดันจริงๆครับบัวขาว มาทำการเตือนฮะต่อยต่ำ จะจับหรือเปล่าครับ มา โอ้โห ซัดกันนะครับมา ไม่ยั้งครับคู่นี้ ในจังหวะหายใจหายคอครับมา ลงกระจับบัวขาวนะฮะไม่เป็นไรครับอยู่ในเกมกติกาครับมาต่อฮะ มายิน บัวขาวฝ่ายเดินหาเตะซ้ายครับต่อยโอ้ต่อยขวาครับท่านผู้ชมมาเสียบเข่าอีกแล้วครับ เตะซ้ายอีกทีครับโอ้ย มาต่อยขวาขึ้นครับยี่หลง บัวขาวไม่สนครับเดินเสียบเข่าครับดูครับ บัวขาวเป็นฝ่ายเอาชนะยี่หลงไปนะครับมาสุดยอดครับ นี่นะครับ เอาศิลปะแม่ไม้มวยไทยไป ให้ชาวโลกได้เห็นนะฮะ สุดยอดครับคู่นี้ครับมา บัวขาวบัญชาเมฆนะครับนี่ครับ